เดี๋ยวกูต้องตั้งกฎสำหรับดูดูไว้มาอยู่ในบ้านกูแล้วนะจริงๆเดี๋ยวกูไปขอไอเฉินก่อนไอเฉินน่าจะไม่ว่าอะไรหรอกนะ
ไม่ว่าหรอกครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดลุงเอาไอแวนไปวันวันดีวันดึงวันไหนวันไหนนะไม่มีใครอยู่บ้านพาผู้หญิงเข้าบ้านบอกให้
เออเดี๋ยวกูต้อง
ไม่เคยไม่เคยนะ
บอกให้ผมบอกให้ลุงต้องระวังไว้ครับเรื่องนี้พูดเลย
เดี๋ยวกูไปคิดไก่เฉินก่อนแป๊บนึง
มันเอาแน่ไอแวนมันเอาแน่ลุงผมบอก
ให้ลุงดูไว้มาอยู่
แล้วเตียงเยอะแล้วเตียงเยอะด้วยบ้านใหม่อ่ะ
ก็คือจันทร์อังคารครับคือครอบครัว
เออ กันได้
ลุงลุงคำไหนก็คือคำนั้นอ่ะ
ถูก
กิบ
หมดยัง
ได้คนที่ไม่ต้องสอนอะไรมากมายอ่ะเพราะมี skill อยู่แล้วอ่ะ
นี่ไงบางไอ้นี่ไงน่าจะช่วยคือเขาอยู่ยาวไงเขาน่าจะมีเวลา
สงคราม
อ่ะ มีมีไฟฟ้าก็เก้าสิบเมตรป่ะ
เอาแบบเฮียอะไรสัตว์เก้าสิบเมตรไม่กูจะเก็บไว้อัพปืนแล้วไอ้เฮีย
อ้าว
มึงจะไป
อ๋อปืนใหม่ใช่ปืนใหม่จะมาใช่ไหม
ปืนปืนยิงยางไงยังยิงยางรถอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยววันเดี๋ยววันทำเองนั่นนะ
มึงทำอะไร
ทำปืนไงขาดแค่เพชรฟ้าตอนเนี้ย
มึงจะใช้ทำเฮีย
ขาดเก้าสิบเมตรเนี่ยเขาไม่ได้เรียกขาดเขาเรียกไม่มีเลย
เก้าสิบเมตร
ขาดที่อะไรเนี่ยเก้าสิบเมตร
มึงมึงเรียกว่าทำใหม่ดีกว่ามั้ง
เออเฮีย
ขาดอะไรขนาดนั้น
อ่า หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสามตัวแล้วก็ศูนย์หนึ่งตัว
ผมผมผมขายเลขครับชูมือครับ
หนึ่งสามตัวศูนย์หนึ่งตัว
ไหนเอ่ย
แล้วเพชรมี
ยังไม่หมดอีก
เยอะ
คือคือพี่จะเอามาให้ผมหมดเลย
ครับ
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดครับ
โอ้โหแม่งพี่กระเป๋าเบอร์เลยเนี่ย
อ่าสี่สอง ไอ้กูไอ้กูมีของแรด้วยนะเว้ย
สองหมื่นครับแถมได้ครับ
ไอ้ที่เมื่อกี้ไม่ได้ดอกไม่ได้สัตว์
เฮ้ยได้รถสองคันอีกแล้ว มือ แต่แบบมีให้พี่แบบ sample ป่ะ แบบว่ามีมีให้งัดแบบ sample ป่ะ ที่งัดมาแบบมี sample ไหมพี่ป่ะ
นี่
ไอ้เชี่ยตัว dungeon กูต้องเอาทำยังไงวะเนี่ย
เออตัว dungeon มีแปด
กูเจอ dungeon เนี่ย
นี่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 
พวกพวกหรือเอาเยอะเฮ้ยบิลลี่ผู้เก็บเกี่ยวไอ้เหี้ย
พี่บิลลี่กระเป๋าอะไร
อะไรนะ
โอ้น้ำตาลนางฟ้ากูก็มี
เลขหนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
เฮ้ยบิลลี่เพื่อนบิลลี่ผู้เก็บเกี่ยวจริงๆไอ้เหี้ย
คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
บอกว่าอะไรวะ
เก้าเก้าสี่
มันมีแตกไหมบัตรดำอ่ะ
มี
โอเค
ตังสี่หมื่นแปด
เจ๋เขาไม่โกรธผมหรอก
เออเขาไม่โกรธหรอกเขาเขาแซวเล่นเลย
อีเลิฟผม
ในใจคงด่าอยู่อ่ะกูบอกเลย
ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราพรุ่งนี้ผมรู้แล้วเดี๋ยวรอพวกลุงนี่ใช่ปะรอพวกลุงตีกันปุ๊บผมไปขายผมผมไปขายยาถ้าเกิดว่าแก๊งเราอุ้มผมจะขายถ้าเกิดแก๊งลุงอุ้มใช่ปะผมจะไปขายยาแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนเดี๋ยวเราไปช่วยผมไปช่วย
โอ้โหแม่งบิลลี่ผู้เก็บเกี่ยวของแท้
ลุงเฉยเปื่อยจัดชื่อ ชื่อชื่อชื่อแบบ
ไม่ใช่นามสกุลด้วยบางรอนเปื่อยจัด
ตอนนี้ลุงตีลุงตีกับใครอยู่บ้างครับเนี่ย
เปื่อยจัด
ดีจีกับเสาร์อาทิตย์
บางรอนยังอยู่
สองหนึ่งเลยครับ
ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อหนึ่งอ๋อคือตีมตีกันหมดพบกันหมดเลยครับ
ใช่
ก๊กสามก๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วย
ขอบคุณปอนครับ
ได้
ได้ได้
ผมเล่นร้อน
เซร่านี่อยู่ดูไว้เหรอ
อยู่ เอ็ม เอ็ม ครับ
อยู่ เอ็ม เอ็ม
ไม่
ใช่ มิมิอ่ะมิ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 
แก๊งไอเขาเป็นแก๊งแบบซิ่งครับซิ่งรถ
ได้ครับไม่แก๊งแข่งกับรถ ผมไม่อยากแบบแข่งรถอะคือเมื่อกี้รถผมสู้พอร์ตไม่ได้อะแต่คือผมหลุดนะสองรอบตำรวจร้องโหเลยเจอผมรอบที่สามอะโหพวกผม
โอ้โห
โอ้ไอ้เหี้ยหมูอีกแล้ว
กลางวันนี่หนีอย่างกับอะไรดี
โถมีมึงไปด้วยไง
โอ้ยเหี้ยไม่เกี่ยวหรอก
ไอ้เพื่อน
แต่กูกูเห็นเขาอยู่กับใครกูก็เห็นแบบอยู่บนคอตลอดเลยนะเซร่า
มุ่งครับป้าเขามุ่งคนนั้น
สายมุ่งครับผม
กูกำลัง
อย่าว่าใครมึงดูตัวเองด้วยควาย
กูกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเขามาอยู่มาอยู่ในบ้านดีไหมแต่บ้านกูจะเสียชื่อหมดอะเดอุ้มอุ้มอย่างเดียวเลยเดี๋ยวประเด็นอะ
อุ้มไปพัก
กูก็กำลังยังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี
เนี่ยเดี๋ยวลุงเนี่ยข้างๆเนี่ยลุง
ถ้าถ้าเรื่องผู้หญิงเสียแน่ครับ
เนี่ยนะ
เอาเอาจริงๆไอ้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 เด็กที่มันสถาปนาตัวเองก็เป็นลูกลุงจริงๆมันก็บ้ากามนะ
ตัวดีเลยลูกลุง
แบรนด์นมผงอ่ะลุงรู้จักปะผมจะเล่าอะไรให้ฟัง ผมอะฟาร์มอยู่ที่วัดดีๆก็เข้าไปนั่งคุยกับมันปุ๊บเอ้ยพี่ช่วยโพ มันเลยเข้ามานี่มาช่วยโพเอ่อไม้ครับไม้แบบคิตตันครับ พอประเทศประเทศมันจะรีลงเที่ยงคืนก็ผมก็เลยบอกไอ้แวนว่าเออต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเอาของไปเก็บใส่รถแล้วก็ไปที่กระดาษกลางครับ เสร็จปุ๊บเข้าประเทศมาวิ่งมากับผมกำลังจะไปกำลังจะเบิกรถเลยนะคือแบบวิ่งมาวิ่งมาจากที่เก็บรถอ่ะกำลังจะไปเบิกรถมีผู้หญิงวิ่งมาหาแวน แวนแวนขอคุยด้วยหน่อยดิ แล้วมันก็วิ่งอ่ะไปกับผู้หญิงแล้วก็ทิ้งผมมาที่ตรงที่เบิกรถอ่ะประมาณสิบนาทีอ่ะ
เดี๋ยวถ้ามันทำถ้ากูเห็นมันบ่อยๆกูจะเฉกหัวมันออกจากบ้านไปละแต่เนี้ย
แล้ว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 รู้ไหมครับผู้หญิงเรียกมันไปคุยเรื่องอะไรครับ
เรื่อง
เขาจะบอกเลิกมันครับ
เอ๊ะไอ้มั่วของจริงว่ะ
ใช่ครับบอกเลิกแวนครับ
ไอ้เหี้ย
ได้ทำอะไรไปฟ้ามาปะ
พี่ก็ไปเรื่อยเนอะ
เอาก็เขาบอกว่าก็เขาบอกกฎแก๊งเขาไม่ให้คุยต่อไม่ให้คุยต่อกันไงเขาคือเขาปฏิเสธมึง
บางจี๊ดบางเจ็บ
เพิ่งตื่นหรือว่าไง
บางแวน
โอเค แล้วจะนอนตอนไหน
โทษครับ
อะไรนะ
พวกกระจอกเลยสัตว์มึงอะ
คน
จบ
ไม่มีแฟนไม่เข้าใจหรอก
ทีมงานระเวง
มึงเห็นลุงไหมเนี่ยเออเขาประกาศหลาเนี่ยลุงมีเด็กด้วยนะ
ไม่จำเป็นต้องมีนะ
ถูกครับ
มีเพื่อ
ไม่ไม่ไม่ถูกผิด คนคนมีแฟนไม่เข้าใจหรอกจริงๆถูกละ
จะมีเยอะไปทำไมอ่ะพี่อยากรู้อ่ะ
พี่มีแต่เพื่ออ่ะพี่มีไหม
อ้าวไอ้เหี้ยมีคนเดียวกูไม่ได้มีเยอะเหมือนมึงไง
โอ้ย
ลุงครับคิดดูนะมันมันมีการมามาโชว์ผมด้วยนะเฮ้ยพี่ไอ้เหี้ยเจ็ดคนแม่งเหลือคนเดียวแล้วผมว่าผมหาเพิ่มว่ะมันโชว์ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยคุยได้กับพี่ไอ้เหี้ย
อ่ะดูดูดูเอาแล้วกันเนี่ยนะสุดท้ายมันก็พูด
เออ เดี๋ยวกูต้องตั้งกฎสำหรับดูดูไว้มาอยู่ในบ้านกูแล้วนะจริงๆเดี๋ยวกูไปขอไอเฉินก่อนไอเฉินน่าจะไม่ว่าอะไรหรอกนะ
ไม่ว่าหรอกครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดลุงเอาไอแวนไปวันวันดีวันดึงวันไหนวันไหนนะไม่มีใครอยู่บ้านพาผู้หญิงเข้าบ้านบอกให้
เออเดี๋ยวกูต้อง
ไม่เคยไม่เคยนะไม่
บอกให้บอกให้ลุงต้องระวังไว้ครับเรื่องนี้พูดเลย
เคย
เดี๋ยวกูไปคิดไก่เฉินก่อนแป๊บนึง
มันเอาแน่ไอแวนมันเอาแน่ลุงผมบอก
ให้ลุงดูไว้มาอยู่
แล้วเตียงเยอะแล้วเตียงเยอะด้วยบ้านใหม่อ่ะ
ก็คือจันทร์อังคารครับคือครอบครัว
เออ กันได้
ลุงลุงคำไหนก็คือคำนั้นอ่ะ
ถูก
เอ้ยใครอยู่ก็ไปยิงถ่ายรูปให้กูด้วยนะแค่นั้นอะ
โอ้ยคนแรกเลยลูกลุงเนี่ยแหละ ชัวร์
ไอเฉินน่าจะผิดกฎคนแรกว่ะกูว่านะ
ทางนี้ก็สบายแล้ว
ทำอะไรกันบ้างอ่ะ
ป้า
แมนมึงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้นะไอ้เฮียมึงต้องมาอยู่ที่นู่นด้วยสัตว์
โอ้โหป้าป้าก็ไปฟังคนโด
เอากูก็ฟังไอ้บิลลี่อยู่แล้วอ่ะไอ้เฮีย
เอาไอ้เหี้ยมันเรื่องจริงอ่ะมึงให้เขามาพูดไหมล่ะให้พี่เฉินมาพูดตรงนี้ไหมล่ะ
แล้วพี่แล้วแล้วพี่เจอผมไหมอะ
ไม่เจอไม่เจอ
กูเจอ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 เพื่อนกูเจอ
ไม่
กูรู้สึกว่าไอ้เนี่ยพระเจ้ามันบอกกูว่ามันจะมี
ครับจุ
กงอ่ะหมายถึงคุกอ่ะในบ้านด้วยเว้ย มึงเคยเล่น Sea of Thieves ป่ะ
อ่า
มีขยะ
มันมีโหวตอ่ะโหวตอ่ะโหวตอ่ะโหวตอยู่ในคุกในบ้านอ่ะ
มีอยู่สลาย
เปิดโดเนท
เป็นแบบนั้นแล้วเว้ย
ขัง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเออขังในบ้านอ่ะ อย่างไอแวนนี่ใช่ป่ะไม่ค่อยเข้าเมืองนู่นอ่ะก็ขังไว้อยู่ในด้านทำเหี้ยอะไรไม่ได้ด้วย
เข้ามาก็ออกไม่ได้
เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยป้าโดนอุ้มไม่มีคนช่วยแล้วอย่างเงี้ยปล่อยเออปล่อยเออหมด
ไม่เป็นไร กูเคารพกฎดูไว้ด้วย
บ่มีเด้อ
มึงไม่ค่อยเข้าไปอยู่ที่นู่นอ่ะ
มันเข้า
ไม่เข้า
ครับลุงมันเข้ามันเข้าไปเบิกรถแล้วมันก็ออกครับ
มันติดหญิงที่นี่ไว้ไอ้สัตว์มีคนบอก
ใช่ครับมันติดแก๊งนมผงครับแต่ว่าเขาบอกเลิกไปแล้ว มันทำทรงไงจะเล่นเขาทั้งแก๊งไงเรียบร้อย ผู้หญิงเขาเป็นเพื่อนกันนะเขาไม่กินต่อหรอกเว้ยน้อง
เออ นิสัยเหี้ยคิดว่าผู้ชายแบบเจ้าชู้แล้วจะเท่
เออมันเท่มันเท่จริงครับลุงจริงครับ
โดนโดน
แวน
อาจจะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงอาจจะมองว่าเท่เว้ยแต่คนอื่นเขาจะมองมึงว่าเหี้ย
ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้มองตัวเองเป็นคนดีอยู่แล้วผมมองตัวเองเหี้ยตลอด
บาปกรรมแวนจำไว้มึงเคยทำอะไรกับพี่ไว้บาปกรรม
เข้าตัวเองวะน่ะเข้าตัวเองวะน่ะบอย
บาปกรรม
ไอ้บอยมันก็เยอะเหมือนกันนะ
ทุยแม่งปล่อยปล่อยกูเดินน่ะ
ที่ระหว่างพูดนี่ไอ้ไทยคิ้วก็ตกเลยนะ
ไอ้บอยคุยปุ๊บไอ้โดนโดนไอ้แวนแย่งหมดเลยอะ
มีคนมีคนแอบเงียบนะมีคนแอบเงียบนะ
เอาจริงอ่ะผมไม่จะเผาว่ะ อ่ะ
ว่ามา
สักหน่อย
คือ แต่ก็เจอแต่แบบคนอยู่กับหญิงอะแต่ผมก็ไม่อยากจะถ่ายหรอกไม่อยากจะอะไรหรอกเอาตรง
ใครวะใครวะใครวะชี้ชี้ชี้
แค่ในแก๊งกลัวชี้เลย
เอาจริงๆแก๊งลุงก็อยู่กับหญิงเยอะครับเอาพูด
เฮ้ย
แต่กูไม่ค่อยเห็นไงประเด็น
ใช่ใช่ลุงไม่ค่อยเห็นนะ
มันมันอยากเป็นเหมือนไอ้ลาวามั้งไอ้เหี้ยแบบว่าอยู่ดีแบบตายเลยไอ้สัตว์โดยแบบไม่รู้ตัวไอ้เหี้ย
นายไทยมาเล่าให้ผมฟังว่าไปทำงานแล้วเจอผู้หญิงมั้ง ใช่ครับ
อะไรนะพี่
โอ้ยลงแล้วลงละลงละลงละ
แซวครับลุงแซวแซวครับแซวแซวไอ้ไทยอยู่ผมตลอดครับลุงขายยา
ครับ ใช่ครับ
วันนี้มึงขายยากู
ร้อยกว่าขวด
มันก่อนมันก่อนไง
ใช่ไปว่าไปด้วยกัน
อยู่เจเจแล้วมันส่งพลังไงไอ้เหี้ยไอ้พวกไอ้ไทยไอ้สัตว์
ครับผมเหมือนเดิมมาตรฐานครับ
ไทยเลยครับไทยเลยครับ
มาตรฐานไทยไทยครับ
อะไรคนเดียวครับ
อ้าวโชคเพิ่งตื่นเหรอเนาะ
ไดมอนด์
เฮ้ยโชคโชคไปกี่ศพเนี่ย
เฮ้ยแก๊งควีน
โอ้โหบิลลี่เขาโดนไปเท่าไหร่วะบิลลี่
โชคเงียบๆอะ
สวัสดีครับพี่
จูที่อะไรลุงเขาไม่อยู่
ชื่อชื่อเขายังไม่ได้
ตื่น
เขาไม่อยู่ชูอะไร
หาเรื่องให้กูนะ
เกี่ยวแบบนึง
อะไรพี่ไม่พูดอะไรเลย
ถามเมื่อกี้พูดที่อะไร
ผมมีรูปถ่ายพี่ไทย
เฮ้ยใช่เหรอโพสต์
มีรูปถ่ายพี่ไทย
เออมีรูปไทยนะ
โชคได้โชคได้เล่นเดโชคได้เล่น
พี่มีไงมีโทรศัพท์สองเครื่องไหมพี่
แค่นั้นแหละแบบ
แบบแบบอุ้มให้เขาร้องเพลงอะไรอย่างงี้ปะ มีใครมีโทรศัพท์สองเครื่องไหมครับ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
แค่นี้ต้องชำระไหม
เอามาเก็บไว้ตู้
ชี้ใดพี่ชี้ใดชี้ใด
ไปไทยคนเดียว
ไทยในมานมผงอะ
ไปเล่น
ไอ้นม
ไทยไทยนมผงหรือเปล่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไทยนมผง
อ้าวไปหาเขาอีกเอาเขาให้
หรือว่าโลมาไดไดมารูหรือเปล่า
เออเออ
ลุงไอ้ลุยดูเขาไม่อยู่
หาชวนเขาอีกหาชวนเขาเปลี่ยนนามสกุลนี่มึง
เออชวนเขาเปลี่ยนนามสกุลมาเนี่ย
โลมาไม่ใช่โลมาอินเวนะแต่เป็นโลมาไดมารูใช่ปะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหข่าวโคตร
พี่บิลลี่เป็นไงบ้างพี่พี่
บอกแล้วเปลี่ยนเรื่องทำไม
พี่บิลเล่
ทำไม
ไม่เยี่ยวไม่เยี่ยว
เปลี่ยนเรื่องเฉย
พี่บิลเล่
มันได้ยินมันได้ยินมึงนะมันใส่มันใส่หูรออยู่
พี่บิลเล่พี่
พี่กูเริ่มรำคาญแล้ว
พี่บิลเล่
ไอ้เหี้ยนี่
เสียงดังนะ
จริงจริง
พี่บิลเล่พี่
พี่อยู่นำไปไหนอ่ะ
ไอ้คนนั้นไอ้ไทยมึงไปเช็คดิ
จะเรียกอะไรนักหนาเนี่ยไทย
คนที่ใส่เกาะนั่งนั่งนั่งแกะนั่ง
เฮ้ยไอ้ก๊อตกับแวนอ่ะพรุ่งนี้มึงต้องเข้านะเว้ยบีซีกับบีซีกับกินาก็เตียนอ่ะ
ฮะ
เออ
เรื่องอะไรวะ
อยากเอาไปปล้นบีซีมั้งตอนแรกบีซีจะจ่ายแต่ว่าไอ้ไอ้อากินาจะจ่าย
ไม่ว่าไหนดูไว้จะตีอ่ะไอ้เหี้ยกูอยากไปตีด้วยอ่ะ
อ๋อครับไม่มีน่าจะนานครับลุงผมดูทรงแล้วตั้งแต่กดโอเวอร์ไปก็ไม่มีใครงงหัวขึ้นมาเลยครับ
ใช่เหรอโอ้ยเหี้ยตีสภาดีกว่าไอ้สัตว์
โอ้โห
มันไส้พี่ศิลาด้วยไอ้เหี้ยช่วงเนี้ย
เคยตีแล้วลุง
ไอ้กูจะไปเป็นสภาอยู่นะ
ไม่ไหวก็ปืนจริง
ไอ้ไปลุงมาลุงเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
คือกูอ่ะกูคิดไว้แล้วเว้ยกูจะเข้าข้างดูไว้เต็มที่เลยดูไว้เท่ากับไม่ผิดเลย
แค่นี้ก็ไม่ไหวนะ
แค่นี้ก็โดนด่าแล้วครับลุงเอาจริงอ่ะ
ที่กูคิดไว้กูจะอยู่เบื้องหลังพี่ศิลาใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยกูจะให้พี่ศิลาทำให้ดูไว้โดนกระทืบทั้งเมืองเลยเดี๋ยวกูทำให้เว้ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวรอกูไปก่อนกูมีแผนอยู่
ไม่ดูไว้โดนกระทืบทั้งเมืองเลยครับ
ใช่แต่พูดเล่นนะไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยว
ที่นู่นมีที่เกิดที่เดียวนะครับลุง
ใช่ครับลุง
เกิดหน้าสอนอที่เดียวแล้วมันก็หิ้วไว้ได้เลย
หิ้วได้เลยเหรอที่นั่น
ใช่ครับ
เขาห้ามหิ้วไม่ใช่เหรอถ้าไม่มีบอสถ้าไม่มีบอสคอยอ่ะ
ครูดาววันหนึ่งปะ
เออ
เดี๋ยวดูไม่มีคนตีเลยเหรอ
ใช่ครับครับตั้งแต่กดโอเวอร์ไปก็คือเขาก็แบบ
แล้วไอ้เหี้ย
ใช่มันตึงจัดแล้วผมมันโหดเกินอ่ะ
โหดเกิน
โคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะ
ธรรมดาไอ้เหี้ยอีสปอร์ตโนหนึ่งไอ้สัตว์
ขำเกินนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อยอครับโดนยอโดนยอ
มันมันแค่เจอสิบสองตัวจริงไปมันก็กรี๊ดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอาละลุงขอ
เจอเจอบิลลี่ผู้เก็บเกี่ยวไอ้สัตว์
งั้นผมไม่ทำแล้วสนับแบบทำมาเชดีกว่าไอ้เหี้ยคุณดีกว่า
ได้แวนได้อยู่ในนั้นป่ะสิบสองตัวจริงอ่ะ
ไม่มันอันนี้ไม่ได้ครับมันติดยิงปืนครับลุง
อ๋อแล้ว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 ถ้ามันไม่ติดอ่ะ
ก็ไม่ก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีครับลุง
ดีนะดีนะพี่พี่ไม่ตอบว่าติดอย่างอื่นนะ
แต่มันเก่งครับลุงแบนมันเก่งครับลุงมัน
ไอ้นี่นี่มันโนหนึ่งไม่ใช่เหรอแวนนะ
แอนโอโนหนึ่ง
เต๋ยเร็ว
ไอ้พี่บินของพี่บินพี่บินของกระแดงสั่งหนึ่ง
ไม่กูมึงขายได้หมื่นเดียวมึงของกูแสนหนึ่งไอ้เหี้ยวันนั้นกูขายกับมึงห้าหมื่นพี่เทล่าไปสี่หมื่นไอ้เหี้ยสกอตเอาไปหมื่นหนึ่งจบไปหมื่นหนึ่งไม่ได้ใช้เลยกู
ตู้ใครมีกาแฟบ้างวะ
ไอ้เหี้ยกูขายทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออไอ้เหี้ยการใช้ไอ้เหี้ยไม่ได้มีใช้เลย
เออกะว่าเออไม่ใช้ทำกู
ทำไมช่วงตีสามตีสี่เรามันดูคนเยอะๆจังวะไอ้เหี้ย
ดูไว้ครับดูไว้ดูไว้
มันมันก็เท่านี้นะครับ
โชคเพิ่มครับโชคตื่น
ตอนตอนตีเราเราก็มีเท่านี้นะครับลุง
เฮ้ยอย่าลืมเรื่องเช็คชื่อด้วยนะไอ้เหี้ยสามทุ่มเนี่ยมีเรื่องแล้ววันพรุ่งนี้ใครไม่
ไทยมึงเช็คยังไทย
ได้ครับลุงดีผมจัดการให้ครับส่วนเช็คชื่อ
นี่นี่แวนไอแวนต้องเช็คชื่อมาเลยครับลุง
ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดผมติด
เช็คให้คนในแก๊ง
ครับลุง
อย่าเช็ค
เฮ้ยไม่เป็นไรสอบดูไว้ไม่เป็นไรกรณีพิเศษ
เฮ้ยโถไม่เป็นไรลุง
แต่แก๊งกูไม่ได้
ผมอยากฆ่า
แกงกูมันต้องรู้หน้าที่ตัวเองไอ้เหี้ย
แต่ผมไม่อุ้มนะครับลุงผมข้างเดียว
จะได้ไอ้พวกขี้เกียจสลังยาวอ่ะไอ้เหี้ยแล้วกระเด็นออกสักทีนึงไอ้เหี้ย อยู่ เจ เค แล้วมันมีพลังไอ้สัตว์ต้องกลายเป็นศพ
พี่บิลลี่อยากได้ยาปะ
อยากได้นะอยากได้ปูนอะตอนนี้พี่ขาดปูนแล้วพี่มี เอส ที สองพันกว่าเม็ดอะ
ไม่มีแต่ยา
ไปหาดูคนดีกว่าไป
เอาวันเดียวที่พี่ขายให้
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปหารับคนก่อน
ครับลุง มีปะเดี๋ยวพี่ขายให้เอาไหม
ไปหารับคน เขาไปรับคนที่ไหน
เราไปหาตกปลาหาตังค์ก่อน ต้องการเงินสำหรับสงครามครั้งพวกนี้
มาดีพูดถูก
ไป
ไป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 
ไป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 ชุดตกปลา
ไปไป
แล้วเราทำอะไรกันดีล่ะ
พี่ตีไปบ้าน
ใช่พี่
เงินจะหาจากไหน
เอ่อสองพันสี่
ลบสองพัน
ไอ้ม่วงเอาบัตรเอาบัตรไปเอาบัตรไป
สี่พันแปดครับพี่อะไรนะ
แฟชั่นวะบัตรแฟชั่นวะ
เอาเอา
เอากูมีสี่ใบ
เอา
กูมีสี่ใบเอาไปเลยเท่าไหร่
ให้ฟรีเอา
ให้ฟรีเฮียอะไรอีกท่าน ซื้อเนี่ยซื้อเนี่ยไปสี่พัน
ไม่มีกูเอาไปสี่ใบแล้วกูแลกอะไรอ่ะ
มึงก็เก็บไว้สิโง่
เขามีบัตรแฟม
ไม่เป็นไร
มีบัตรแฟมไหมถามสิ
เก่ง
ใครอะ
เนี่ยเนี่ยเดมอนเดมอนเนี่ยไอ้บอยมีบัตรแฟมซื้อเปล่า
ซื้อครับเอาสามวันครับ
ให้เอาสี่ได้ไหมขายไปสามพันห้า
แฟมหรือแฟน
เออเหมาเหมาไปเลยสี่ใบเออ
ใบเอาเป่าอะไร
เดมอนต้องถามว่าแฟมหรือแฟน
กระเป๋าเลยครับกระเป๋า
ไม่หรือเป่าอะไรบอกเป่าหรือก่อน
หนึ่งห้าห้าครับ
หนึ่งห้าห้าใช่ป่ะว่ากระเป๋าสองร้อย เอาไป คุยกันง่ายธุรกิจอะ
คุยกันง่าย
ตะบอยตะบอยไปไหนแล้ววะ
มีนะมีบัตรแฟมกับกัสเอ้ยนะ
ตะบอย
บัตรแฟม
ฝากขายของหน่อยดิ
ฝากขายแล้ววะ
หัวค้อนเนี่ย
เอาไปดิ มีกี่ใบอ่ะ
หกใบเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉัน
เราทำอะไรกันดีล่ะ
โอ้โหแพงจังอะคนกันเองเอาไปห้าพันพอเลย
โรเบิร์ต
เออฉันขายใบละแสนไง
ไม่มันไม่ได้เมื่อเปิดกาชาอยู่ตอนเนี้ย
เอ้าได้หรอ
หยิบได้
น่าอยู่เขาอำนวย
อ๋อมันต้องคุกเข่านี่หว่า
ไอ้ผมลืมรับของเลยวะ ลืมรับของเลยอ่ะ
ลองคนกันเองเลทสี่
ดึงได้ปะ
จะเอาห้าแสนห้าพอที่เหลือแกเอาไปดิ
มีอยู่นิดเดียวลุง
เอามันจะแบ่ง
เฮ้ยมันดึงได้หมดเลย
นิดนึงไหม
มีมีอยู่เจ็ดแปดแสนนิดเดียวมีนิดเดียว
เออมันดึงได้หมดเลยวะ
เอาห้าแสนห้าพอแต่บอย
อ่าแล้วแกฉันฉันได้เท่าไหร่นะ
แกได้ห้าหมื่นเลย
เหล็กโพแล้วมันเท่าไหร่อ่ะ
สวยสวยสวย
ทำไมทรงลุงทอมมันโอป้า
ห้าแสนห้านะ
ได้ได้ได้
ลูกน้องลูกน้องเหล็กโพแล้วมันเท่าไหร่อ่ะราคาตลาดอะราคาปกติ
สองสาม
สี่
สามสี่จะ
จามส่งหน่อย
ไปไหนอ่ะ
เขาไปบ้านกันอ่ะไปปะทำอะไร
ที่ไปหาโรเบิร์ตอะดิ
โรเบิร์ตที่ไหน หน่วยเหรอ
เปิดกาชาอยู่ใช่
ไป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  ใส่อะไรเต็มตัวเลย
แฟรงค์ ปราดิสขอบคุณสามสิบดาวครับ
เรียบร้อยเกาะฟรีหนึ่งตัว
เหมือนกัน ต้องไปนอนบ้านก่อนวะ
ไปบ้านก็ได้
เขาดิ
นอนบนเขาพันหนึ่ง
นอนบ้านก่อนได้ปะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.